Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich sehen? Könnt ihr mich fühlen?
โอ้ยเหนื่อย โอ้ยค้าง โอ้ย โอ้ยค้าง เอ้ยพอดีได้ โอเค ก็ทำบ้านเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ไปตกแต่งบ้านด้านในกัน เอ๊ะไปดูด้านหลังคาไป
โอซี
โอเคนะใช้เอา ผ้าปูสีขาวแล้วก็เอาเป็น เตียง เตียงโอเคเตียง แล้วก็ปูผ้าสีขาว เป็นการ <laughs> ทำให้สวยเนาะเอ๊ะเนาะเห็นไหม สวยขึ้นเว้ย ใส่สีขาวแม่งหมด แล้วก็ใส่ตรงนี้ ใส่เตียงตรงนี้ โอเค ใส่ไป ปึ๊บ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  ใส่เตียงเยอะๆเลย เตียงมันมีสีขาวกับสีแดงก็ใส่เยอะๆเลย กระจกช่างแม่งก็ใส่งี้แม่งเลย ทำทางลัดแป๊บ อาจจะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเทีย เอา ไม่ แล้วก็เข้ามา
ทำไมอ่ะ
มาใหม่แป๊บไปปูพื้นแป๊บ เงื้อโอเค อุ้ย ไม่ได้แดกกูอีกแล้ว เอ๊ะมึงรีบทำหลังคาให้เสร็จเอ๊ะ น่ะน่ะน่ะ
เสร็จแล้ว
ไม่ออกคำ อย่าเพิ่งให้มึงทำอะไรดีๆก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน ทำให้มันสวยกว่านี้ กูเห็นแล้วแม่งไม่สวยเลย เดี๋ยว เราต้องวางเตียงเยอะๆมันถึงจะได้นอนเยอะๆนอนจนยันชาติหน้าเลย
นอนเยอะที่ไหนเล่นได้สองคนเอง
<laughs> ใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ปูผ้าขาว
ดูบ้านหลังนู้นดิ
<laughs> นั่นแหละที่ใช้เตียงเยอะนั่นแหละ เย้ ทีนี้เอ๊ะอย่าเพิ่ง ค่ะ
ลงไปเลยนะลงไปเลยไหม
เข้ามาดูในบ้านไป สวยไหม
เอ้ยเอ้ย
<laughs>
เอ้า หายครึ่งหลัง
ไปทางหลัง
เหลือแต่ข้างบน
<laughs> เป็นไงเตียงเยอะไหมหลับเกือบถึงชั้นน่ะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็เป็นการแกล้งเพื่อนแบบ
จากมาเทียบ
กวนๆนะฮะสำหรับโหมดของโหมดเกมโหมด0หรือเปล่าวะโหมด1หรือโหมด0วะไม่เป็นไร นะเอาไว้แกล้งเพื่อนเอาไว้ก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการแกล้งแบบกวนๆนะฮะซึ่งผมก็สร้างแล้วก็ทำลาย
ตัวล่าง ตัวล่าง เชียร์มาตัวบนนะ
แบบนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อทำคลิป นะครับก็ทำลายไป3 หลังละ
เรียนมันล่างเน่า
ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กับ
เกียร์ฮะ
น้องเอ ชาวล็อกดิ <laughs> แล้วก็เอาไว้กับน้องซูเปอร์แมนแค่นี้นะครับ บายดิ บายดิ กด
บาย